بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไว้ชีวิตพวกเราพี่น้องให้พวกเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ในถึงช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับและคืนนี้ก็เป็นคืนที่23แล้วนะครับนั่นแปลว่าเหลืออยู่เพียงแค่6คืนถึง7คืนเท่านั้นฉะนั้นเดือนรอมฎอนเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วแต่ความดีงามของเดือนรอมฎอนยังคงอยู่พี่น้องโดยเหตุนี้เมื่อ2บทเรียนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงความประเสริฐของช่วง10คืนสุดท้ายนั่นก็เพราะว่าช่วง10คืนสุดท้ายนั้นมีคืนไลลาตุลกอดร์นะครับและในบทเรียนที่แล้วเราได้พูดกันเรื่องของสัญลักษณ์สัญญาณที่ท่านรอซูลได้สอนพวกเราว่าคืนไลลาตุลกอดร์นั้นมีลักษณะมีสัญญาณอะไรบ้างนะครับส่วนในวันนี้พี่น้องครับหลังจากที่เรารู้ถึงความประเสริฐตรงนี้แล้วเนี่ยความประเสริฐเนี่ยมันไม่ได้มีแล้วเนี่ยให้เรารู้อย่างเดียว แต่พี่น้องจะต้องดูว่าคนที่สอนเราให้รู้ถึงความประเสริฐถึงความดีงามเนี่ยคือใครพี่น้องคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าเมื่อท่านรอซูลบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐถึงความดีงามของช่วง10คืนสุดท้ายนั่นแปลว่าไม่ได้ให้แค่เรารู้เฉยๆเราต้องดูว่าท่านรอซูลสอนแล้วท่านรอซูลทำแบบไหนใช่ไหมครับโดยเหตุนี้เราจึงสังเกตได้ว่าท่านรอซูลปฏิบัติอิบาดะห์ในช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยต่างไปจากช่วงแรกและช่วงกลางช่วงแรกแปลว่า10วันแรกและ10วันกลางทำรักษาการปฏิบัติอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แต่เมื่อถึง10คืนสุดท้ายท่านรอซูลจะปฏิบัติอิบาดะห์มากยิ่งขึ้นตามรายงานหะดีษของท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานางได้เล่าไว้ไงพี่น้องท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่ากานรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัจตะฮิดุฟิลอัชริลอาวาคิรมาลายัจตะฮิดุฟีฆอยริฮิท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าท่านรอซูลนั้นปกติเวลาที่เข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายท่านรอซูลจะขยันในการปฏิบัติอิบาดะห์มากกว่าช่วงคืนอื่นๆของเดือนรอมฎอนแปลว่าอะไรแปลว่าทำมากกว่า20คืนที่ผ่านมาอีกรายงานหนึ่งพี่น้องท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาดะคอลัลอัชรุชัดดะมิซะรอฮูท่านรอซูลนั้นเวลาที่เข้า10คืนสุดท้ายแล้วท่านรอซูลจะใส่ผ้าสรงเนี่ยใส่แบบไหนแบบแน่นไม่ได้แปลว่ารัดให้แน่นนะแต่เป็นการเปรียบให้รู้ว่าเมื่อเข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายท่านรอซูลจะไม่หลับนอนกับภรรยาใช่ไหมครับทำไงต่อพี่น้องแต่ยังไงชาบอกว่าว่าอะฮยาไลละฮูและจะทำให้ค่ำคืนนั้นมีชีวิตขึ้นมา ไม่ใช่มีชีวิตด้วยกับการสนุกด้วยกับการนั่งดูหนังฟังเพลงด้วยกับการละเล่นไม่ใช่พี่น้องเดี๋ยวดูว่าท่านรอซูลทำอะไรที่สามว่าไอ้กอฎออะห์ละฮูแล้วก็จะปลุกครอบครัวท่านรอซูลเลยปลุกภรรยาปลุกลูกสาวขึ้นมาด้วยทำอะไรพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติในช่วง10คืนสุดท้ายแสดงว่าตรงนี้สอนให้เรารู้ถึงความประเสริฐของช่วง10คืนสุดท้ายเพราะอะไรเพราะหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอิบาดะห์ในช่วง10คืนสุดท้ายนี้มากกว่า20คืนที่ผ่านมาในช่วงต้นของเดือนรอมฎอนไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นการซิกรุลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นการทำซอดาเกาะห์หรือความดีงามอื่นๆประการที่สองเมื่อเข้าสู่ช่วง10คืนสุดท้ายท่านรอซูลจะไม่นอนกับภรรยาเพราะอะไรเพราะจะใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยไปกับอะไรพี่น้องไปกับการปฏิบัติอิบาดะห์ให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองประการที่3ในช่วง10คืนสุดท้ายท่านรอซูลจะทำให้เวลากลางคืนนั้นมีชีวิตขึ้นมาแต่มีชีวิตกับอะไรพี่น้องมีชีวิตกับการลุกละหมาดในยามค่ำคืนตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะก็ตั้งแต่เข้าสู่เวลาละหมาดมักริบมาแล้วใช่ไหมครับเข้าสู่เวลามักริบมาเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งถึงก่อนที่ดวงอาทิตย์แสงฟัญัรจะขึ้นในตอนเช้าแสดงว่าเวลากลางคืนเนี่ยในบางหะดีษที่ท่านอิหม่ามอะห์มัดรายงานเนี่ยท่านรอซูลจะนอนแล้วก็จะตื่นมาละหมาดแล้วก็เหนื่อยก็จะพักแล้วก็จะลุกละหมาดแปลว่าเวลากลางคืนนั้นมีแต่ชีวิตชีวาแปลว่าด้วยกับการปฏิบัติอิบาดะห์ด้วยกับการอ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นใช้กับหัวใจ ใช่ไหมหัวใจคือใคร่ครวญรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือใช้ลิ้นนั่นก็คือการอ่านอัลกุรอานหรือใช้ร่างกายอวัยวะภายนอกคือการละหมาดนั่นเองฉะนั้นนี่ทำให้เรารู้ถึงอะไรพี่น้องรู้ถึงเกียรติของ10คืนสุดท้ายรู้ถึงความประเสริฐและท่านรอซูลทำแบบนี้เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเพื่อที่เราจะได้รับรางวัลจะรับความประเสริฐของคืนไลลาตุลกอดรใช่ไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นวันไหนแต่จะเกิดขึ้นในช่วง10คืนสุดท้ายนี้โดยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงสอนไปในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามันกามะไลลาตัลกอดรี ใครก็ตามที่เขาลุกขึ้นมาละหมาด ตรงกับคืนไลลาตุลกอดร ละหมาดตอนไหนล่ะพี่น้องก็เนี่ย เราเข้าสู่เวลากลางคืนแล้วเนี่ยเราละหมาดหลังจากละหมาดอิชานี่เป็นละหมาดอะไรล่ะพี่น้องเป็นละหมาดกิยามุลเลลแล้วเป็นละหมาดตะฮัจญุดแล้วใช่ไหมครับแต่เมื่อเราอ่านตอนต้นของเวลากลางคืนเนี่ยตอนต้นแปลว่าหลังจากอิชาเลยเนี่ยเรียกว่าตะรอวีห์แต่ถ้าเราตื่นมาอ่านตอนดึกหรือเราอ่านในช่วงท้ายของเวลากลางคืนเราเรียกว่าตะฮัจญุดฉะนั้นละหมาดที่อยู่หลังจากละหมาดอิชาเรียกว่าละหมาดกิยามุลเลลทั้งหมดฉะนั้นถ้ารอซูลบอกใครก็ตามที่เขาลุกขึ้นมาละหมาด ลุกขึ้นมาละหมาดก็คือตั้งแต่หลังละหมาดอิชาเนี่ยตั้งแต่ตะเราะวีห์ไปเนี่ยที่เราละหมาดกันเมื่อครู่นี้ละหมาดตะเราะวีห์ละหมาดวิเตรแต่คืนนี้ใครตื่นมาตอนดึกลุกละหมาดอีกละหมาดได้พี่น้องละหมาดตะฮัจญุดได้อีกแต่ไม่ต้องละหมาดวิเตรซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับท่านรอซูลบอกใครที่ลุกขึ้นมาละหมาดตรงก็คือไลลาตุลกอดรท่านรอซูลบอกละหมาดแบบไหนอีมานันในสภาพที่เขามีอีมานว่าที่เขาทำเนี่ยเขาหวังอะไรพี่น้องว่านี่คือการสั่งนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์นี่คือแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮติซาบันและก็หวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ตะอาลาด้วยอัลลอฮ์จะให้อะไรพี่น้องอัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างความผิดที่แล้วมาของเราฉะนั้นนี่คือโอกาสของใครพี่น้องของคนนั้นของคนนี้หรือของเรานี่คือโอกาสของเราใช่ไหมครับเพราะเรายังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนฉะนั้นเราอย่าได้ปล่อยเวลาที่มีค่าเหล่านี้พี่น้องให้มันผ่านเลยไปโดยที่เราทำในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ฉะนั้นนี่คือโอกาสของชีวิตของเราแล้วและคนที่จะได้รับโอกาสนี้คือใครคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเขามีมนุษย์กี่พันล้านทุกวันนี้ในโลกพี่น้องแต่คนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเมตตาให้เขารักษาอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนเช่นนี้เนี่ยมีอยู่เพียงกี่คนฉะนั้นนี่คือโอกาสอันดีงามเราอย่าปล่อยเวลาให้เหล่านี้มันผ่านพ้นไปเพราะเวลาเหล่านี้มันมีกี่เดือนมันมีกี่ปี มันมีอยู่10วัน มันมีอยู่10วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเราอัลลอฮฺตะอาลาอาจจะให้เรานั้นมีชีวิตหรือสามารถที่จะปฏิบัติอิบาดะห์เพียงแค่ส่วนหนึ่งของคืนไลลาตุลกอดรหากว่าเรามีโอกาสที่จะปฏิบัติในค่ำคืนนั้นตรงกับคืนนั้นแต่พี่น้องจำไว้เถิดว่าส่วนเล็กๆของคืนไลลาตุลกอดรนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตที่มีความสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับส่วนที่สองวันนี้ก็คือเรื่องของพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้มี3พระนามพี่น้อง หลังจากที่เราเรียนไปแล้วทั้งหมด41เดี๋ยวเราค่อยมาทวนกันดูซิว่าเราจะจำเท่าไหร่ได้เดี๋ยววันนี้เรียนต่อก่อนนะครับวันนี้มีอีก3ชื่อนี้มีความหมายที่ใกล้เคียงกัน3ชื่อนี้หากว่ากล่าวพร้อมกัน กล่าวถึงเวลาเดียวกันเช่นในอายะกุรอานที่เราอ่านละหมาดตะเราะวีห์เมื่อกี้บอกว่าอัลลอฮ์ทำไมพี่น้องละอาฟูวุลกอฟูรถ้ากล่าวถึงพร้อมกันแต่ละชื่อจะมีความหมายเฉพาะ อีกชื่อจะมีความหมายเฉพาะแต่ถ้ากล่าวถึงชื่อใดชื่อหนึ่ง อย่างเดียวจะมีความหมายครอบคลุมทั้งหมดอัลลอฮ์ตะอาลามีชื่อว่าอะไรพี่น้องหนึ่งอัล อา อะไร อัลอาฟู อัลอาฟู นะครับหนึ่งสองอัลกอ อะไร กอฟูรใช่ไหมอับดุลกอฟูรเคยได้ยินไหมมันชื่ออับดุลกอฟูรอีกอันหนึ่งอัลกอฟิร ใช่ไหมครับสามชื่อนี้มีความหมายใกล้เคียงกันสามชื่อนี้ถ้าหากว่าเรา กล่าว ทีละชื่อแสดงว่าเมื่อกล่าวถึงทีละชื่อจะมีความหมายครอบคลุมจะหมายถึงอะไรหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงอภัยในความผิดให้แก่บ่าวของพระองค์อภัยแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะลบล้างความผิดให้แก่บ่าวของพระองค์ใช่ไหมเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาอภัยแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิดให้แต่ถ้าหากว่าเรากล่าวพร้อมกันอัลลอฮฺคืออัลอาฟูและอัลฆอฟูรสองชื่อนี้จะมีลักษณะที่ เฉพาะพิเศษเฉพาะอัลอาฟูหมายถึงอะไรอัลอาฟูหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิด อัลลอฮฺตะอาลาไม่เอาโทษแล้วนะแล้วจะลบความผิดด้วยแต่หากว่าเรากล่าวถึงอัลฆอฟูรหรืออัลฆอฟิรพร้อมกับอัลอาฟูอัลฆอฟูรจะหมายถึงอะไรหมายถึงอภัยในความผิดด้วยการปิดเอาไว้ เช่นเราทำความผิดใช่ไหมอัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยในสิ่งที่เราทำด้วยการปิดมันไว้ไม่ให้คนอื่นรู้ไม่ให้คนใดรู้ปกปิดเอาไว้นั่นแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาอภัยแล้วแต่อัลอาฟูนั้นสูงกว่า แบบไหนล่ะลบเลย ใช่ไหมลบเลยแสดงว่าอภัยด้วยลบด้วยปิดด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ในกุรอานอัลลอฮฺบอกว่าวะอินนีละฆอฟฟารุนอัลลอฮฺบอกว่าแท้ที่จริงข้า จะอภัยละฆอฟฟาร์ข้าจะอภัยให้แก่บ่าวของข้าใครพี่น้องลิมันตาบะ นี่พี่น้องจำให้ดีนะใครที่อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษให้สำหรับคนที่เขากลับเนื้อกลับตัวเตาบัตตัวจากความผิดที่เขาทำจากการปฏิเสธจากการกระทำในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมจากการกระทำในสิ่งที่เป็นการกลับกรอกหรือความผิดต่างๆตาบะกลับเนื้อกลับตัวอย่างเดียวไหม ไม่ใช่บอกว่ากลับเนื้อกลับตัวแล้วอัลลอฮฺตะอาลาลบล้างความผิดให้ไม่ใช่กลับเนื้อกลับตัวแล้วทำความดีด้วยใช่ไหมครับลิมันตาบะวะอามานะกลับเนื้อกลับตัวแล้วศรัทธาใช่ไหมครับศรัทธาต่ออะไรศรัทธาต่ออัลลอฮ์ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ต่อวันสิ้นโลกต่อบรรดานบีต่อบรรดาคัมภีร์ต่อกอฎอกอรัตต่อสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ในกุรอานและสิ่งที่ท่านรอซูลได้สอนเอาไว้ในสุนนะของรอซูลแค่นั้นไหมไม่วะอามิละซอลิฮาและทำความดีด้วย ใช่ไหมครับฉะนั้นไม่ใช่บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างด้วยกับการกลับเนื้อกลับตัวและฉันก็นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่อีมานด้วยนะสองทำความดีด้วยนะใช่ไหมครับและสุดท้ายทำอะไรพี่น้องซุมมะฮตะดา ไม่ใช่ทำความดีแล้วก็บอกฉันพอแล้วไม่ใช่พี่น้องจะต้องแสวงหาสัจธรรมด้วยไม่บอกว่าฉันมีอีมานแล้วฉันทำอิบาดะห์อยู่บ้านฉันไม่เอาแล้วอย่างอื่นไม่เอาแล้วฉันไม่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่ เราจะต้องแสวงหากับความจริงความถูกต้องด้วยโดยกับการเรียนรู้โดยกับการใคร่ครวญอัลกุรอานพินิจพิจารณาสิ่งที่มีอยู่ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบโต้ในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และรอซูลปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์ฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลายืนยันบอกให้รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างความผิดให้แก่ใครคนที่กลับเนื้อกลับตัวและก็ศรัทธาและทำคุณงามความดีและก็แสวงหาทางนำที่ถูกต้องนี่แหละคือลักษณะของคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะลบล้างความผิดให้แก่เขาและมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาถามต่อรอซูลบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์อะรออัยตะอินอาลิมตุอัยยุไลละตินไลละตุลกอดริมาอะกูลูฟีฮาท่านรอซูลคะหากว่าฉันรู้ว่าคืนไหนคือคืนไลละตุลกอดรฉันควรจะขอดุอาอะไรดีในค่ำคืนนั้นฉะนั้นดุอาบทนี้พี่น้องจำให้ดีนะจำให้ดีนะครับท่านรอซูลสอนให้ท่านหญิงอาอิชะห์ขอแปลว่าสอนให้พวกเราขอด้วยท่านรอซูลกล่าวกับท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่ากูลีอาอิชะห์เอ๋ยกล่าวดุอาแบบนี้นะอัลลอฮุมมะอินนะกะ อาฟูวุนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟุอันนีโอ้อัลลอฮ์อัลลอฮุมมะแปลว่าอะไรอัลลอฮุมมะแปลว่ายาอัลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮุมมะแปลว่ายาอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์อินนะกะแท้ที่จริงพระองค์ใช่ไหมครับอาฟูวุนพระองค์คือผู้ทรงอภัยและลบล้างความผิดให้แก่บ่าวของพระองค์ตุฮิบบุลอัฟวะพระองค์รักในการที่จะอภัยในความผิดฟะฟูอันนีขอพระองค์ได้โปรดอภัยและลบล้างความผิดให้แก่ฉันด้วยเถิดฉะนั้นดุอาบทนี้พี่น้องจำให้ดีแล้วก็อ่านให้ตลอด10 คืนสุดท้ายนี้อยู่เวลากลางวันพี่น้องกล่าวเรื่อยๆใช่ไหมครับอยู่ในขณะละหมาดอยู่ในขณะสุญูดก่อนที่จะให้สลามใช่ไหมครับกล่าวดุอาบทนี้เรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่ทันคืนไลลาตุลกอดรไหมถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ทันคืนไลลาตุลกอดรและเรากล่าวดุอาบทนี้ทันกับค่ำคืนนั้นพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะได้อะไร จะได้รับการอภัยโทษฉะนั้นจำดุอาบทนี้ให้ดีๆพี่น้องอ่านตามผมนะ อัลลอฮุมมะอินนะกะ อาฟูวุน ตุฮิบบุลอัฟวะ ฟะฟุอันนี อัลลอฮุมมะ อินนะกะ อาฟูวุน ตุฮิบบุลอัฟวะ ฟะฟูอันนี อีกรอบนะครับอัลลอฮุมมะ อินนะกะ อาฟูวุน ตุฮิบบุลอัฟวะ ฟะฟูอันนี นะครับฉะนั้นนี่ดูอาบทนี้อย่าลืมพี่น้องยังเหลืออีกคืนนี้ด้วยก็เป็น8คืนใช่ไหมครับฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัม